ลมเออพระพายชายชื่นในคืนนี้ กลิ่นราตรีหอมระรื่นชื่นใจแสน ดอกไม้อื่นดื่นไป ใน ดินแดน จะเหมือน แม้น ราตรี ไม่มี เลยเจ้าโชย กลิ่น ต่อเมื่อสิ้น แสงอาทิตย์ เหมือนให้คิด ปริศนา ราตรีเอ๋ย คิด คำหนึ่ง ถึงราตรี ที่เคยได้ชม เชย ชื่นชวนรันจวนเนื้อใจ ครับและนี่คือเพลงสุดท้ายสำหรับในช่วงวันนี้นะฮะแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับหกโมงเช้าครับกับสองทุ่มตรงครับ พอสิ้นคืนกลืนสิ้นกลิ่นเสาวรส ความช้อยชด สดชื่นกลืนไป ไหน ทิ้ง แต่ร้อยรันจวนปวนหรือไทย ฝากเอา ไว้กับราตรี ไม่มีเลือนกลิ่นอายเจ้า เราใจ ให้ไฟ ฝัน ทุก คืนวันพรันใจ ใคร จะเหมือนโอราตรี เจ้าเอ๋ยที่เคยเยือน ยังตามเตือนใจอยู่ ไม่รู้ว่า ยังไม่จบนะครับยังเหลืออีกท่อนหนึ่งยาวๆนะฮะ บอกแล้วว่าเพลงนี้ยาวมากนะ มาคืนนี้กลิ่นราตรีที่ไหนหนอ ลอยมาลอ ลอให้ใจคอหาย อก ระทึกนึก ประวัน พรันใจ กายหรือราตรี ที่หมายชายกลิ่น มา เพื่อทวนถาม ความใน ให้ประจักษ์ เหมือนถามรัก ทวนเล เสน่หา โอราตรี ที่เคยชื่นรื่นอุรา ลอยทวนมาหรืออย่างไร ใครรู้เอ่ย กลิ่นราตรีนะครับยาวประมาณเจ็ดนาทีนะครับเพราะฉะนั้นปิดรายการพอดีนะฮะยี่สิบสองนาฬิกาสองนาทีนะฮะตอนนี้นะฮะ